พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ดีที่สุด สำหรับบางคนก็มีความคิดว่าจะหวังพึ่งลูกหลานยามแก่เฒ่า เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยในยามแก่เฒ่าจะได้พึ่งพาอาศัย เรื่องนี้อาตมาว่าอยู่ที่การกระทำมากกว่า เราทำดีก็ย่อมได้ดีไปตามกฎแห่งกรรม บางคนไม่จำเป็นต้องแต่งงาน มีครอบครัว เมื่อเข้าสู่วัยชราก็มีคนดูแลเลี้ยงดู อาตมายกตัวอย่างเรื่องจริงให้ฟังสักเรื่อง คือเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 40 กว่าปีมาแล้ว วันหนึ่งอาตมามีกิจธุระต้องนั่งเรือซึ่งคลองที่ผ่านนั้น สองฟากฝั่งเป็นเรือกสวนไร่นา เวลาใกล้เพลมียายแก่คนหนึ่งออกมานอกชานบ้าน ฐานะบ้านยายคนนั้นก็ไม่ได้ร่ำรวยแต่ประการใด ทันทีที่ยายเห็นเรือที่อาตมาโดยสารมานั้น ก็นิมนต์ให้ฉันเพลที่บ้าน อาตมาเห็นว่ามีพระติดตามมาด้วย4รูป และคนติดตามอีก15คน ก็นึกในใจว่ายายคนนี้จะเอาอาหารที่ไหนมาเลี้ยงพระในวันนั้น สักประเดี๋ยวหนึ่งหลังจากที่อาตมาและคณะนั่งอยู่นั้น คนรอบบ้านข้างเคียงต่างพากันนำอาหารมาช่วยยายคนนี้ คนละอย่างสองอย่าง วันนั้นทั้งพระและชาวบ้านรวม 38 ชีวิต ต่างรับประทานอาหารได้อย่างอิ่มสบาย ทั้งข้าวปลาอาหารยังคงมีเหลืออีก อาตมาก็ถามว่า ยายไม่มีลูกหลานหรือ ยายเล่าให้ฟังว่า อีฉันอายุ 104 ปีแล้ว อยู่มาจนป่านนี้ ไม่ได้แต่งงานหรอกเจ้าค่ะ ทุกวันนี้ก็ได้เพื่อนบ้านช่วยเหลือสุขภาพได้ ทุกวันตื่นเช้าก็สวดมนต์ไหว้พระ ตักบาตร ถือศีลสวดมนต์ภาวนา ตักข้าวใส่บาตรทัพพีแรก นึกถึงพระคุณพ่อแม่ ตั้งแต่วัยสาวไม่ได้นึกหรอกว่าจะรอลูกหลานมาเลี้ยงดู อีฉันว่าเรามีจิตใจดี มีเมตตาต่อทุกคน คนนี้แม้จะอายุกว่า100ปีแล้ว ผิวพรรณไม่บอกเลยว่าอายุถึงตามที่แกเล่าให้อาตมาฟัง ฉะนั้นเราอย่าหวังเลยว่าจะให้ใครมาเลี้ยงดูยามแก่เฒ่า เพราะผู้เป็นลูกอาจตายก่อนก็ได้ เพราะความไม่แน่นอนของชีวิต และจะต้องใจดีมีเมตตา ต่อเมื่อภายหลังจะได้ไม่ลำบากอย่างเช่นยายคนที่เล่าให้ฟังนี้
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง